มาดูความพยายามนะคะของแก๊งนะคะที่จะพยายามชักชวนคนมาเล่นการพนันออนไลน์กันบ้าง
อืม
โดยคราวนี้เกิดขึ้นกับดารานะคะชื่อดังก็คือคุณเปิ้ล นาคร เป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังค่ะได้นำหลักฐานเข้าพบกับตำรวจไซเบอร์ค่ะหลังถูกมือดีนะคะใช้ AI ตัดต่อทั้งภาพตัดต่อทั้งเสียงปลอมเป็นตัวคุณเปิ้ล
อืม
นาครนะคะชักชวนเล่นพนันออนไลน์แถมอ้างชื่ออินฟลูเอนเซอร์ดังคนอื่นๆด้วยนะคะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็จูงใจให้คนมาเล่นการพนันโดยตำรวจค่ะเขาก็มีการแนะวิธีจับผิดด้วยนะคะว่า AI นะคะที่ทำออกมาเนี่ยสังเกตให้ดีๆการขยับริมฝีปากก็จะมีความผิดปกติหรือมีความกระตุกของภาพด้วยที่สำคัญนะคะคนที่เป็นดาราพิธีกรเนี่ยเขาไม่เอาชื่อเสียงมาชักชวนคนเล่นการพนันอย่างแน่นอนค่ะ ข่าวนี้แล้วนะคะผู้เสียหายก็ยังคงยิ้มได้นะคะซึ่งคุณเปิ้ล นาครค่ะก็เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1ค่ะได้เข้าพบนะคะกับพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่นำภาพและเสียงของตนไปตัดต่อดัดแปลงด้วยเทคโนโลยี AI เพื่อโปรโมทเว็บไซต์การพนันออนไลน์ค่ะโดยคุณเปิ้ล นาครนะคะเขาก็เปิดเผยว่าตนตกใจมากเมื่อเห็นคลิปดังกล่าวเพราะว่าภาพและเสียงเหมือนจริงมากๆขนาดเจ้าตัวยังบอกว่าเหมือนอ่ะ
ค่ะ
คงเหมือนมากจริงๆนะคะคือเนื้อหาในคลิปเนี่ยมีการสร้างเรื่องราวว่าวินวิลเลียมเป็นคนดังในโซเชียลค่ะเป็นคนชักชวนตนให้มาเล่นพนันจนติดใจจึงอยากชวนคนอื่นๆมาเล่นบ้างซึ่งตนยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและเป็นการใช้
อืม
AI สร้างขึ้นมาทั้งหมดตนจึงต้องรีบออกมาแจ้งความเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและป้องกันไม่ให้ประชาชนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อโดยที่ผ่านมาตนเคยโดนปลอมเพจร้านอาหารและธุรกิจมาแล้วหลายรูปแบบแต่ครั้งนี้เป็นการใช้ AI ซึ่งน่ากลัวกว่าเดิมนะคะ ด้านพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอระบุว่าปัจจุบันมิจฉาชีพมักใช้ AI ปลอมตัวดาราหรือผู้มีชื่อเสียงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเป็นรายการชักชวนเล่นการพนันออนไลน์ทั้งนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้พร้อมกันนี้ยังฝากเตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะคะว่า หากพบเห็นคนดังชวนเล่นพนันในโซเชียล ขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพ เพราะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ดาราจะไม่เอาชื่อเสียงมาแลกอย่างแน่นอน และให้สังเกตจุดบกพร่องของ AI ด้วยนะคะ เช่นการขยับริมฝีปากที่ไม่เป็นธรรมชาติ หรือว่ารอยต่อของภาพที่ผิดปกตินั่นเองค่ะ ก็เป็นการยืนยันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองค่ะ อย่างที่บอกจำให้แม่น ถ้าหากว่าคนที่เป็นคนดังคนที่มีชื่อเสียงอินฟลูต่างๆ แล้วก็มีการชักชวนเล่นการพนันเนี่ย อย่าไปเชื่อ อย่าไปกดโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าหากคุณหลงเข้าไปในการเล่นการพนันออนไลน์ รับรองนะคะ คุณหมดตัวแน่นอนค่ะ
ฐานมานะครับก็เป็น ลิงก์ Facebook นะครับเป็น Facebook เดียวนะครับในลักษณะใช้ AI ปลอมพี่เปิ้ล ชักชวนเล่นการพนัน
อ๋อครับ
ซึ่งรูปแบบนี้มีอยู่บ่อยครั้ง มักจะเอาดารานักแสดงหรือผู้มีชื่อเสียง นะครับที่มีคนรู้จักเยอะๆนะครับแล้วก็ทำทีว่ามาชวนเล่นการพนันแล้วก็แบบเล่นได้นะมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช้ความมีชื่อเสียงของดาราหรือนักแสดงต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ เว็บพนันนั้นเกิดความน่าเชื่อถือแล้วก็เข้ามาเล่น
ครับ
ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มอบหมายท่านผู้กำกับ3 สอท.1นะครับก็เก็บข้อมูลเบื้องต้นแล้วนี้พี่เปิ้ลมาเนี่ยก็ได้คุยกันนะครับว่า อยากให้พี่เปิ้ลเนี่ยพูดกับสาธารณะว่าอันนี้ถูกปลอมแต่ในส่วนของ ผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ที่จะดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมมาให้
ครับ
ครับ
แล้วดาราคนอื่นๆนะครับที่อยู่ในคลิปด้วยยกนอกจากพี่เปิ้ลนะครับมีนารามีพี่วินมีอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีการเข้ามาขอพบเจ้าหน้าที่เพื่อลงบันทึกประจำวันหรือยังครับ
เต็มไปหมดเลย
ยังครับมีพี่เปิ้ลท่านเดียว
มีตอนมีพี่เปิ้ลท่านเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะเห็นพี่ตำรวจว่าดาราโดนเยอะ มากจริงไหมคะ
อินฟลูเอนเซอร์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรืออีกอันนึงอ่ะรับงานก็มี
ใช่ครับ ครับ
ครับก็มีการจับกุมอยู่โดยตลอดนะเท่าที่เราเจอเนี่ยแต่ว่าคนที่ทำจริงมันจะเป็นอีกแบบนึงจะใช้ส่วนใหญ่จะใช้บัญชีตัวเองโปรโมท
อ๋อแล้วณตอนนี้ยังมีผู้เสียหายอะไรที่เข้ามาร้องเรียนหรืออะไรยังไงบ้างครับนอกจากแบบผู้เสียหายนอกจากแบบเหล่าดาราครับคนอื่นๆอะไรเงี้ย
มีครับมีคนดังๆเนี่ยมาหลายท่านแล้ว
มีโดนหลอก
ครับ
อันนี้อยากแจ้งเตือนประชาชนยังไงหน่อยไหมคะว่าแบบเวลาดูยังไงอะไรตรวจ
คืออย่างแรกเลยเนี่ย ถึง คนที่ท่านเจอในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยจะเป็นคนดังจะเป็นอะไรแล้วแต่แต่เขาชวนท่านเล่นการพนัน ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับเพราะนั้นไม่ควรไปยุ่งนะแล้วก็ ไม่ควรไปเชื่อด้วยนะครับก็เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันทำอะไรได้เนียนมากโดยเฉพาะ AI อย่างเนี่ยอันเนี้ยของพี่เปิ้ลเองเนี่ยมีทั้งภาพเคลื่อนไหวมีทั้งเสียงนะครับซึ่งพี่เปิ้ลโผล่มาแวบนึงแล้วก็เป็นรูปอื่น
คนอื่น
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็พอสังเกตได้
ครับ
แล้วโทษล่ะคะความผิดถ้าแบบว่าคนทำผิด
แล้ว บทลงโทษ ก็พรบการพนันมาตรา 12 นะครับ 1 กรัมเนี่ยจำคุก 1 ปีปรับ 2,000 นะครับกี่กรัมก็ว่ากันไปนะครับเลขส่วนหนึ่งคือพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับก็คือการตัดต่อภาพแล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 200,000
ครับ
ครับซึ่งอย่างที่ผมบอกเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจไซเบอร์ที่จะสืบสวนที่ตามจับกุมตัวนะครับแต่วันนี้ก็อยากพี่เปิ้ลพูดกับสาธารณชน
ประชาชน
ครับ
ขอได้ถามครับทางตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยได้มีการดำเนินการเนี่ยมันไปถึงขั้นไหนแล้วครับพอ
ต้องใช้เวลาประมาณกี่วัน
จะรู้ไหมครับว่ามันมีแหล่งหรือมีกลุ่มบุคคลไหนที่ทำแบบนี้ขึ้นอะไรเงี้ย
คือคนที่ทำแบบนี้จะมีอยู่2ลักษณะก็คือ1มือสมัครเล่น
อ๋อ
ก็คือว่า พูดง่ายว่าเป็นโจรแบบที่ไม่ได้สลับซับซ้อนมากไม่ได้ปกปิดตัวตนไม่ได้เป็นระดับเซียนระดับเทพ อันนี้ก็ใช้เวลาเร็วหน่อยแต่ถ้าเป็นระดับเทพคือหมายว่าปกปิด IP ปกปิดทุกอย่าง ก็ต้องใช้เวลาในการแกะ
อืม
ครับอันนี้ก็ตอบไม่ได้แต่ว่าเราจะทำให้เร็วที่สุด
ครับตอนนี้ก็คือดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับกำลังสืบสวนอยู่ว่าใครเป็นอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ก็เก็บข้อมูลไว้หมดแล้วครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะประสานกระทรวงดีในการปิดกั้นURL เนี้ย ไม่ให้ประชาชนเข้าถึง
อ๋อ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะไปเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำในทุกมิติในส่วนที่เป็นของตำรวจ
ถ้าผู้เสียหายโดนหลอกไปเยอะไหมอะครับที่เข้ามาแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยจำนวนเงินนะครับ
อันนี้ไม่ใช่โดนหลอกนะครับอันนี้ชักชวนเล่นการพนัน
ใช่ใช่แต่ว่ามันมีผู้เสียหายที่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาไปเชื่อแล้วเล่นตามอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบกดเข้าไปลิงก์อะไรอย่างเงี้ย
มีไหม
มีเคสผู้เสียหาย
เดี๋ยวตรวจสอบทีเพราะว่าเพิ่งสร้างมาไม่นาน
อ๋อ
ครับ
เปิ้ลอันนี้ก็
อ่ะ ในฝั่งมุมของพี่เปิ้ลบ้าง
เข้ามามอบตัว
ครับครับ
ครับเพราะว่าเหมือนมากฮะแล้วเราก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเมีย ไปรับงานแล้วเราไป
เออ
โดนตัวไหนมาแล้วก็พูดได้ขนาดนั้นเหมือน
ครับ
เออเออ
มาก ตัวเองดูยังเฮ้ยแวบแรกตกใจ เฮ้ยเราทำไมปากเราพูดเองนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอดีเราดูรายการ Workpoint มาเนาะ
อ่า
ครับ
เขามีรายการแบบนี้อยู่แล้วเราก็เอ๊ะมันต้องเป็น
AI
AI แน่เลยแต่มันเป็น AI ที่ ผมว่ามืออาชีพมากๆนะ
อืม
มันทำเนียนจนแบบ ขนาดเอาวินวิลเลียมมา
ใช่
เรื่องบอกว่าวินวิลเลียมเป็นคนชักชวนพี่เปิ้ล
อืม
ให้มาเล่นการพนันนี้จนเปิ้ลก็ติดใจแล้วก็มาเล่นด้วยจึงอยากชักชวนทุกคนให้มาเล่นการพนันในนี้ด้วย
ครับ อืม
ซึ่งมันเป็นพี่เปิ้ลพูดเองทั้งนั้นเลย พี่เปิ้ลก็แบบเอ้กูฝันไปเปล่าวะอะไรเงี้ยทำไมสมัยนี้เทคโนโลยี มันได้ขนาดนี้
ไปไกลขนาดนั้น
แล้วเราก็เชื่อว่าด้วย สื่อของเราที่ออกไปเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือ AI
AI
ครับ
แต่บังเอิญ AI เนี่ยมันมีทั้ง AI และ I ไม่ I ที่มันทำจริงๆด้วยอย่างที่
เออ
ท่านบอกนะ
ครับ
มันมีคนทำจริงๆด้วยที่รั
โปรโมทเว็บ
บโปรโมทเว็บเงี้ยเราก็โอ้มันรับโปรโมทเว็บงี้เหรอแล้วมันเล่นเองด้วยหรือเปล่าแล้ว คนมันจะเชื่อจริงเหรอวะแล้วมันจะเข้าไปเล่นจริงเหรอหรือ
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เล่นการพนันพวกนี้ไม่เป็นด้วย
เออ
เล่นไม่เป็นเราก็เลย แล้วมันต้องเข้าไปยังไงวะมันต้องเล่นยังไงวะทำไมมันถึงกล้าทำขนาดนี้อย่างที่ท่านบอกว่าโทษก็ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นพอพี่เปิ้ลเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
วินวิลเลียมเองก็เดือดร้อนนะเนี่ย
อืมอืม
โชคดีเขาอยู่ต่างประเทศไม่งั้นเขาต้องมาด้วยกันละ
อืม ครับอ๋อ
ทีนี้พี่เปิ้ลก็บอกว่าเฮ้ยบอกแม่จูนว่าหรือเราจะอยู่เฉยๆดีวะเพราะเราก็คงไม่เดือดร้อนเพราะมันเห็นอยู่ว่ามัน AI จูนบอกพี่เปิ้ลไปมอบตัวเถอะ
ไปแจ้งความ
ไม่ไปแจ้งไป
แจ้งความไปแจ้งความเพราะว่าพี่เปิ้ลว่าถ้าพี่เปิ้ลอยู่เฉยอย่างที่บอกนะฮะมันก็คงทำอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีผู้เสียหายผู้ที่หลงกล
ก่อน ครับ
เข้าไปเล่นถึงแม้จะ ชอบเล่นอยู่แล้วแต่โอ๊ยไอ้นี่โปรโมทเจ๋งเว้ยกูเข้าไปเล่นดีกว่ามันน่าเชื่อถือ
อืม
อย่างเงี้ยพวกนักพนันเขาก็คงชอบนะแต่อย่างของเราเนี่ยมัน ผมว่ามันเสียหายนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้ว